สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วครับคุณผู้ชมที่ผมทำเกี่ยวกับเหรียญสิบไปครับคุณผู้ชม ก็มีทั้งหมด สามสิบสอง เหรียญครับสำหรับเหรียญสิบที่เอามาให้ดูเนาะก็เป็นอ่าเหรียญสิบแปลกๆครับในโอกาสต่างๆ งานเฉลิมฉลองต่างๆครับที่ทำมาเป็นที่ระลึกนั่นเองเนาะแต่ว่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาชมเหรียญห้าครับแล้วก็เหรียญสองบาทครับซึ่งเป็นเหรียญเก่าเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นเหรียญ ในโอกาสพิเศษนะครับแต่ว่าเหรียญพวกนี้ก็ไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างมานานมาแล้วเนาะบางคนอาจจะทันใช้ครับเมื่อตอนเด็กๆครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงหาดูได้ยากแล้วล่ะครับ ซึ่งปกติแล้วครับคุณผู้ชมเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นทั่วๆไปครับก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้ครับคุณผู้ชมซึ่งใหม่ขึ้นมาหน่อยครับก็จะเป็นเหรียญของอ่ารัชกาลที่สิบนั่นเองครับ ก็มาเจอกันในเหรียญที่หนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นเหรียญห้าบาทครับ ที่เป็น เหรียญห้าบาทที่เป็นเหลี่ยมเนาะคุณผู้ชมแล้วก็มีพญาครุฑอยู่ตรงกลางครับสร้างขึ้นมาในปีพศ อ่าหนึ่งห้าครับคุณผู้ชมด้านหลังครับก็เป็นเหรียญเอ่อของรัชกาลที่เก้าครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมครับ นี่ครับใครเกิดทันใช้บ้างครับคุณผู้ชม <laughs> ก็สวยแปลกตาดีครับ แล้วก็เหรียญต่อไปครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นเหรียญห้าบาทครับเป็นพญาครุฑเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะที่เป็นกลมเนาะคุณผู้ชมแล้วก็อ่าเป็นพญาครุฑที่ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ครับเทียบกับเหรียญที่แล้วเนาะคุณผู้ชมนี่ครับ เหรียญใหญ่กว่าครับค่อนข้างชัดเจนครับแล้วก็ความหนาก็หนากว่าด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ก็สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ นี่ครับครุฑก็จะเป็นครุฑที่หันทางด้านข้างเนาะคุณผู้ชมนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดูมีมิติมากกว่าเหรียญแรกนิดหน่อยเนาะ นี่ครับก็เป็นของรัชกาลที่เก้าครับคุณผู้ชม สวยดีครับ เหรียญถัดไปครับคุณผู้ชมก็เป็นเหรียญห้าบาทที่เป็นพญาครุฑอีกเนาะเออเหรียญห้าบาทนะครับก่อนที่จะเป็นเป็นเหรียญในสมัยปัจจุบันเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพญาครุฑอย่างนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับอันนี้สร้างขึ้นมาในปีสองห้าครับ อ่าลักษณะของครุฑครับจะคล้ายกับเหรียญแรกครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นอ่าเหรียญที่มีพญาครุฑอยู่ตรงกลางเนาะนี่ครับ แต่ว่าเหรียญครับจะมีลักษณะ อ่าที่คล้ายกันเนาะกับเหรียญเมื่อสักครู่ครับก็คือลักษณะของความใหญ่ครับคุณผู้ชม ความใหญ่ของเหรียญครับลักษณะเหรียญความหนาครับจะเหมือนกับเหรียญนี้มากกว่าครับแต่ว่าครุฑจะไปเหมือนกับเหรียญแรกที่สร้างขึ้นในปีพศ อ่าหนึ่งห้าครับ ด้านหลังครับก็เป็นรัชกาลที่เก้านั่นแหละครับคุณผู้ชม นี่ครับ เหรียญที่เก็บไว้ครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นนักสะสมเหรียญเนาะเหรียญก็จะดู อ่าความคมชัดอาจจะไม่ค่อยมีเนาะเป็นเหรียญที่ใช้งานจริงในท้องตลาดครับแล้วก็เก็บมาครับคุณผู้ชม เหรียญถัดไปครับเป็นเหรียญเหรียญห้าบาทที่ใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเนี่ยครับลักษณะของเหรียญครับเล็กลงครับ ชัดเจนครับจะลักษณะคล้ายกับเหรียญห้าบาทในปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชมแต่ว่าลักษณะของเหรียญครับเป็นเรือหงส์ครับคุณผู้ชมแล้วก็มี ห้าบาทไทยเนาะกับห้าบาทอาราบิกครับสร้างขึ้นในปีสามสิบครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับคุณผู้ชม เหรียญเริ่มปกติครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ นี่ครับลักษณะก็จะคล้ายกันเนาะอาจจะหนากว่านิดหน่อยครับแต่ลักษณะเหรียญอ่าความหนาความกว้างจะเท่ากันกับเหรียญในปัจจุบันนี้แล้วล่ะครับ เหรียญถัดมาครับคุณผู้ชมนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญในโอกาสพิเศษเนาะ นี่ครับ ก็เท่าที่อ่านดูครับคุณผู้ชมเป็นเหรียญซีเกมเนาะซึ่งไม่มั่นใจครับเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยเล็กมากๆครับไม่มีแว่นส่องเนาะ นี่ครับสร้างในปีสามแปดครับ ก็มีลักษณะเป็น ห่วงคล้ายกับเหรียญซีเกมนั่นแหละเนาะคุณผู้ชมนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นรูปในหลวงครับ ครึ่งองค์เนาะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ก็หมดไปครับคุณผู้ชมสำหรับเหรียญห้าบาทครับต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นเหรียญสองบาทครับ เหรียญสองบาทครับปัจจุบันครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเป็นสีทองกับสีเงินครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีเงินก่อนครับหลังจากที่สร้างสีเงินออกมาครับมีการสับสนเนาะกับเหรียญบาทที่ใช้อยู่ในปัจจุบันครับ ก็เลยมีการสร้างเป็นเหรียญออกสีทองขึ้นมาแทนครับแต่ในท้องตลาดก็ยังมีอยู่ทั้งสองแบบนั่นแหละครับคุณผู้ชม เอาละครับแต่เหรียญที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูครับ จะพิเศษต่างออกไปนิดนึงครับ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นเหรียญในโอกาสพิเศษครับ นี่ครับหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาล อ่าศิริราชครับ นี่ครับเหรียญก็จะคล้ายกับเหรียญห้าในปัจจุบันครับคุณผู้ชมนี่ครับมีขอบสีแดงครับแล้วขอบก็จะหนามากๆครับเล็กกว่าเหรียญห้านิดหน่อยครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่เหรียญห้าปัจจุบันเนาะกับเหรียญสองบาทครับ ซึ่งเหรียญสองบาทประเภทนี้ครับก่อนที่จะถูกผลิต อ่าก่อนที่จะผลิตออกมาเนี่ย ก็เอามาใช้เพิ่มเนาะก่อนที่จะเจอกับเหรียญนี้เหรียญนี้ครับมันมีความคล้ายกับเหรียญห้าครับเกิดความสับสนครับจึงต้องผลิตเหรียญลักษณะปัจจุบันขึ้นมาแทนครับ เอาละครับเรามาดูที่เหรียญต่อไปครับ นี่ครับคุณผู้ชม เหรียญปีเยาวชนสากลครับก็เป็นรูปเด็กแล้วก็เป็นเงาๆเนาะคุณผู้ชมนี่ครับเป็นเหรียญสองบาทในโอกาสพิเศษเช่นเดียวกันครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เอาละครับ ดูที่เหรียญถัดไปครับคุณผู้ชมเป็นเหรียญสองบาทเหมือนเดิมครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นเหรียญในโอกาสพิเศษครับ เหรียญที่ระลึกเหมือนกันเลยนะครับ เป็นเหรียญ อ่า ฉลองพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาครับ ถ้า เก้าสิบ พรรษาตอนแรกก็จะงงนิดหน่อยเนาะ เอ๊ะ เก้าสิบ พรรษาคืออะไร นี่ครับ เหรียญของสมเด็จย่าครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสามารถที่จะหาเก็บสะสมกันได้อยู่หรือเปล่าครับ เหรียญพวกนี้เนาะ อาจจะมีวางขายอยู่บ้างเนาะ สำหรับคนที่สะสมเหรียญครับ นี่ครับ เหรียญถัดมาครับ เป็นเหรียญสองบาทครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญพิเศษอีกเช่นเดียวกันเนาะ เป็นเหรียญ อ่า หนึ่งร้อยปีหรือเปล่าเอ่ย หนึ่งร้อยปีครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ด้านหลังครับ ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้าครับ น่าสนใจครับเหรียญนี้เนาะ คนก็จะนิยมกันมากครับ สำหรับรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้าเนาะ เราจะได้เจอกันอยู่บ่อยๆเลยแหละครับ ในเหรียญต่างๆเนาะ เป็นเหรียญคู่ครับ เอาละครับ เหรียญถัดไปครับคุณผู้ชมนี่ เป็นเหรียญที่บ่งบอกถึงอิสรภาพหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรครับเนี่ย สันติภาพสากลจริงๆด้วยใช่ครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นเหรียญเหมือนกับคนปล่อยนกครับคุณผู้ชม ก็สวยดีเนาะ พ่อบอกว่าซื้อมาเนาะเหรียญนี้ครับ ไม่ได้หา ไม่ได้มีสะสมไว้เองเนาะ เพราะว่าซื้อ ซื้อมาสะสมครับ ด้านหลังก็เป็นรัชกาลที่เก้าครับ แล้วเราก็มาพบกันในเหรียญสุดท้ายครับคุณผู้ชมนี่ ก็ดูสวยแปลกตาครับ นี่ครับ เป็นเหรียญในโอกาสพิเศษเนาะ เช่นเดิมเลยครับ ไม่ใช่เหรียญปกติครับ เป็นเหรียญ อ่า มหามงคลพระชนมพรรษา หกสิบ หกสิบ พรรษาครับ ในปี สามศูนย์ ครับคุณผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรัชกาลที่เก้าเช่นเดิมครับคุณผู้ชม นี่ครับ เอาละ ก็หมดแล้วละครับคุณผู้ชมสำหรับเหรียญแปลกๆเนาะที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ อ่า เป็นเหรียญห้าบาทครับ กับเหรียญสองบาทครับ สำหรับคลิปที่แล้วเนาะเป็นเหรียญสิบครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมเนาะ หรือว่าใครอยากจะดูก็สามารถที่ย้อนกลับไปดูกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ เดี๋ยว อ่า อี พี หน้าครับ ผมก็จะหาเหรียญแปลกๆครับ มาให้ดูกันอีกสักคลิปสองคลิปเนาะ ก่อนที่เราจะกลับไปสู่วงการบอนสีกันเหมือนเดิมครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เอาเหรียญสวยๆมาให้ดูครับคุณผู้ชม ต้องถึงเวลาต้องจากกันแล้วล่ะครับ วันนี้จากไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ฝันดีครับ สวัสดีครับ